วันนี้ครับวินพามาดูสุดยอดรถหรูในราคาไม่ถึงล้านครับ กับเจ้า PORSCHE CAYENNE คันนี้เลยครับ เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัว S Hybrid ครับ กังวล Hybrid ไหมไม่ต้องกังวลเพราะ service มาเรียบร้อยแล้ว ช่วงล่างถุงลมเพิ่งเปลี่ยนมาครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ขับ Porsche คันนี้แล้ว โอ้โห บอกเลยครับ น่าใช้มาก ๆ ครับ สีขาวครับ สภาพสีโดยรวมสวยครับ มีเก็บสีเก็บริ้วรอยมาบ้างตามการใช้งานแต่รับประกันครับ ไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำครับ ล้อแม็กเป็นตัวเทอร์โบนะครับ ตัวนี้ออปชั่นนะครับ ขอบ ยี่สิบเอ็ด ครับ รัดด้วยยางมิชลินครับ คันนี้ถือว่าออปชั่นมาเต็มนะครับผม หลังคาครับเป็นหลังคาแก้วอยู่แล้วนะครับ หลังคาซันรูฟขนาดใหญ่นะครับ ภายในสีเบจครับ สภาพสวยนะครับลำโพง Bose นะครับ เครื่องเสียงนะครับ ระบบไฟฟ้าต่างๆ ทุกอย่างใช้งานได้ครบครันนะครับผม ด้านหลังครับ สภาพเบาะสวยเช่นกันครับ แอร์หลังมีมาให้และมีหน้าจอมาให้นะครับ ด้านหลังก็ลำโพง Bose เหมือนกันนะครับ บอกเลยนะครับ วันนี้ราคามันน่าใช้มากๆ ไม่ต้องกังวลเรื่อง service นะครับรถ service ถึงนะครับ เลขไมล์ไม่เยอะบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยครับ ด้านหลังครับ ท่อคู่นะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆ มีมาให้ครบอยู่แล้วครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่เปิดดูกันครับ นี่เป็นไงครับรางซ้ายขวานะครับ ซีลซิลิโคนนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ไฟนี่ครับ สภาพด้านหลังก็สวยเช่นกันครับ ยางมิชลินสี่ล้อ ล้อแม็กผมส่งปัดเก็บริ้วรอยมาให้นะครับ นี่ครับดูครับแผงประตูฝั่งขวาครับ สมบูรณ์มากๆนะครับรถคันนี้นี่เป็นไงครับพลาสติกต่างๆ ไม่มีกรอบไม่มีแตกนะ เลื่อนได้ทุกอย่างนะครับพวงมาลัย multifunction ออปชั่นครบอยู่แล้วนะครับนี่ครับเลขไมล์ใช้งานมาเพียงแสนสี่หมื่นโลนะครับรถ service มาแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขอย้ำราคานี้นะครับ ฟังไม่ผิดครับ รีบหน่อยครับ เจ้า Cayenne คันนี้ครับ